อยู่กันที่สถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ เริ่มมีการวางรางในย่านสถานีแล้วครับ โดยรางประธานเก่านะครับ จะเป็นแนวทางหลีกใหม่ แล้วก็แนวทางหลีก ที่1นะครับ หรือรางที่2ก็จะกลายเป็นแนวทางประธานใหม่แทน ที่ผมกำลังยืนอยู่ตรงที่ยังไม่ได้วางรางนี่นะครับ ก็น่าจะเป็นทางประธานขา ลงใต้นะครับ ส่วนในด้านฝั่งทางหลีกเดิมก็มีการวางรางเพิ่ม ก็คาดว่าน่าจะเป็นรางที่ 4 5 6 ครับ หนองปลาดุกจะมี รางใหม่ถึง6รางเลยครับ รวมทั้งหมดแล้วจะมีอย่างน้อย6รางเลยครับ แต่ถ้ารวมรางใน ย่านเก็บรถเดิมด้วยนะครับ ย่านเก็บรถของผู้รับเหมาที่มาทำโครงการนะครับ ก็จะมีอีก3ราง หรือ3ทางที่ถูกต้องจริงต้องเรียกว่า3ทางนะครับ เพราะ1ทางอาจจะมีราง2เส้น ฉะนั้นใช้คำว่าทางจะถูกต้องกว่า ขออนุญาตพูดใหม่แล้วกันนะครับ ก็คือ ตอนนี้เราที่เห็นแนวการก่อสร้างจะมีทั้งหมด6ทางครับ แล้วก็ รวมทางที่อยู่ใน ย่านเก็บรถด้วยก็จะมีอีก3ทาง ก็จะเป็นทั้งหมด9ทาง คาดว่าทางของ ผู้รับเหมาก็ยังไม่น่าจะถูกรื้อออกนะครับ น่าจะเก็บไว้ใช้งานต่อ ก็ถือเป็นย่านสถานีชุมทางที่มีย่านสถานีกว้างขวางเลยทีเดียว เนื่องจากสถานีชุมทางหนองปลาดุกนะครับ มีทางแยกไปเพิ่มอีกถึง2ทางคือไป กาญจนบุรีน้ำตกและก็สุพรรณบุรี ก็ถือเป็นย่านสถานีที่ มีความสำคัญนะครับ เลยต้องทำ ทางเผื่อไว้ รองรับการ จราจรของรถไฟเองนะครับ ที่อาจจะ มีรถเพิ่มมากขึ้นนะครับ แต่มีย่านที่ไว้เผื่อจอดให้พอนะครับ ถ้าขึ้นไปมุมสูงก็คงจะเห็นภาพ งานวางรางที่ชัดเจนขึ้นนะครับ เดี๋ยวถ้ามี เวลาเดี๋ยวจะ ขึ้นไปถ่ายมุมดาดฟ้าสถานีให้ชม อันนี้คนงานก็มาทำงานแต่เช้าแล้วครับ วันนี้เป็น วันเสาร์ที่ 12 มีนาคมนะฮะ วันเสาร์ก็ยังคงทำงานกันอยู่